ไม่เมื่อกี้อะเมื่อกี้ได้แต้มไปแล้วใช่ไหมก็เลยเอาจริงแล้วใช่ไหมหนึ่งศูนย์
การแพ้มีราคานะ โอ้สอง
เสิร์ฟต่อ สามศูนย์
ต้องบอกว่าหยุดพฤติกรรมด้วยหยุดพฤติกรรม
โอ้โห
หัวไง
ร่วมแน่ลูก
จุดอ่อนเขามีจุดอ่อนอยู่มีจุดอ่อนอยู่
โอ้โห
มีจุดอ่อนอยู่เห็นไหม มีจุดอ่อนอยู่ จุดอ่อนไปก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ออก สี่หนึ่ง เห็นท่าตกใจ
ไม่ใช่หรอกตีไม่โดนแล้วผมออก
สี่หนึ่ง พี่นุชเสิร์ฟค่ะ ออก ห้าหนึ่งฝั่งนี้มันเหนือลมต้องแบบอันนี้นิดนึงอะลูกต้องกดหน้าไม้นิดนึง หกหนึ่งเสิร์ฟต่อ
หกหนึ่งเลยเหรอ จุดอ่อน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  ออก
เจ็ดหนึ่งออก ตกน้ำไหมเนี่ย สองเจ็ดเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอ๊ะเหมือนเหมือน เหมือนตรงนี้
สามเจ็ดเสิร์ฟต่อ
เออบอกพักน้ำเลย
ออกค่ะ
เข้า ลงจะดึงเข้าเลย
สี่สี่เจ็ด ออก แปดสี่
อ่อนของฉัน โอ้โห นี่ไง
ห้าแปด
ได้แต้มมาทางเส้นเงินทุกทีเลย พี่มด ได้แต้มมาทางเส้นเงินทุกทีเลยเนี่ย อย่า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  อย่าอย่าอย่า
เก้าห้าเปลี่ยนทรง
เย็นเย็นเลย
หกเก้า เปลี่ยนทรง อุ้ย ศูนย์หก เปลี่ยนทรง
ใครว่าจิ้งเหลน โอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกพี่นุช เขาเรียกหมากกระปอม
หนึ่งหกเสิร์ฟต่อ
หมากกระปอม ใช่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีโอกาสรับเลย เจ็ดหนึ่งเปลี่ยนเสิร์ฟ โอ้โหสวยงามมากเต็มเต็ม สอง สองเจ็ด เสิร์ฟต่อ อุ้ยแปดสอง เปลี่ยนเสิร์ฟ
แต่เสิร์ฟแต่เสิร์ฟ
ได้แบบฟุกฟุก ได้แบบฟุกฟุก
ทำไมเน็ตมันสูงสูงอะวันเนี้ย
ไม่มีใครโทรศัพท์เข้ามาไง สามเก้า
เขาได้โอกาสให้เขา
เขาส่งให้เสิร์ฟ
จับฟาวเลยจับฟาวเลย
สามครับสาม